ไปดูช่างพาด ทาดินหมักอาจารย์ต้น ดินหนึ่งถุงหนึ่งกิโลเนี่ย ผสมน้ำสามสี่ลิตรเข้าไป โดยประมาณฮะเราก็กะเอานั่นแหละ ถ้ามีมี ถ้วยมีอะไรก็กะกะเอา
นี่อาจารย์โลกๆแบบนี้ดี
ลกๆแบบนี้รักษาความชุ่มชื้นนะช่างพาดเนาะอาจารย์ก็ชอบ
เนี่ย ยางออกดี
อืม ยางสามมีดเนาะ
ครับ
อย่างเงี้ย
ต้นบอกก็มี
ต้นไม่ออกก็ธรรมชาติต้นเล็ก
บ่แม่นมาออกต้น
แต่โดยเฉลี่ยนะ
ครับ
จะพูดถึงมันหน้าแล้งขนาดนี้วันที่สิบหกเอ้ยวันนี้วันที่สิบเจ็ดมีนา ตอนเย็นๆนะฮะ มาเยี่ยมชมสวนช่างพาดอีกแล้ว บรรยากาศเหมือนจะมีงูจงอางเลยเนาะ ถ้าเป็นทางใต้ <laughs> ที่สวนปาล์มเขาเนี่ยนะเขาไปตัดปาล์มนะ
ครับ
ดูดิ บ้านเราไม่ค่อยมีป่ะ
มันโดนคนทำลายดิ
โอ้งูจงอางอะนะไม่ค่อยเห็นเนาะ
ทุกงูแหละ
อืม
ขนาดงูบ่มีพิษยังตีมันเนาะ
<laughs> เลย
แต่ผมบ่ตีนะ
เลยเสร็จ เสร็จหมดเลยใช่ไหม
ผมจะบ่ค่อย
เราเราไม่ทำแต่คนอื่นนะเนาะ
พอจะว่าเป็นงูนะครับตีเบิดเลย
ว่าจะมีพิษบ่มีพิษเขาขาเบิด
เขามาดักเนี่ยอย่างเขามาใส่
อืม
ตะข่ายดัก
กิน คนอีสานเขากินมักกิน
ที่อาจารย์
มันเลยดับ
ต้องที่เอาข้างๆมาตัดออก
กินเบิด
แต่ต้นนี้มันสมบูรณ์ไปเลยเนาะ
โอ้ยถ้วยสองจุดห้าลิตรนั่นนี่เนาะ
ต้นเดียวนี่เหลือพอแล้วไม่ต้องเอาแล้วต้นนั้นเนาะ
เออ
ต้นเขาดี
<laughs> ตัดเลยนะนี่ถ้าพูดถึงเนาะมันมันเล็กอะ
ครับ
มูนี่ฮอดบ่มีใบไม่ทางผาด ใบน้อยๆซะ
มันบ่มีแสงมันเลยยืด
เอ้ยตัดออกก็ดีมันจะได้ ต้นอื่นมันจะได้อันนั้นออกมาโอ้ต้นนี้นะ โอ้ มีทาตัวนี้ด้วยก็ได้เนี่ย เผื่อ เอฟ ซี ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร อย่างน้อยๆอยากให้มัน อันนั้นน่ะ สายทาสายทา เอาใจสายทา ไม่เปลืองเลยช่างผาดบอกโอ้โห
สงสัย ที่นี่หมดแหละ
ทั่ว
เนาะ
<laughs> ทั่วเลย <laughs> เอาใจสายทา อาจารย์ต้นเอาใจสายทา ก็เลยทำดินหมักขึ้นมานะครับ ถ้ามี ถ้ามีน้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นก็ผสมเข้าไปด้วยสักสองสามฝาสี่ฝาห้าฝาแล้วก็ได้
ถ้าใครปลูกสองหาหนึ่งต้องดูแลให้เขาอ้วนๆเนี่ยครับ
เนาะ สองห้าหนึ่งถ้า
ถ้าปลูกห่างๆจะหน่อยนะ
มันจะได้รับแสงหน่อยเนาะ
นุ่มครับ
รับแสงหน่อยมันก็ไม่เป็นโรคเป็นภัย
ครับ ต้นอ้วนออกทุกต้นผมบอกอาจารย์
สองห้าหนึ่ง
ต้นไหนอ้วนๆออกต้น
ต้องบำรุงให้มันอ้วน
ครับให้มันอ้วนอวบๆไปเลยไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องปุ๋ย
ไม่ต้องห่วงเรื่องปุ๋ยอัดเข้าไป
อัดเข้าไปเลย
โอ้สุดยอดครับ อาจารย์ยังหมักเลย กินก็กินน้ำหมักแหละ ไม่ดินหมัก นี่หยดออกมานี่ ไม่รู้พ่นกับทาเนี่ยจะไวกว่ากันเนาะสูสีกันเนาะ
สูสีกันอาจารย์
แต่ว่าถ้ารักษายางหน้าตายเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยนะว่า พ่นดีกว่าพ่นน้ำหมักสิบสองของอาจารย์ต้นได้ดีกว่า
พ่นชุ่มๆเลยเนาะ
โบ้พ่นทุ่มๆเลย
นี่มันเริ่มฟื้นแล้วนี่อาจารย์
มาแล้วเนาะเลยนี้จากต้นหน้าตาย
อืมมันเริ่ม เริ่มเริ่มปีแล้ว
น่าจะสักพักหนึ่ง
เพราะว่าพ่นอยู่ตลอด
อืม โอ้มันเศร้าซุ่มซื่นแล้วเนาะแดดแล้วฟังนี้เนาะ ตัดกอไผ่ออกได้นี่ห้องเจียวกอไผ่นี่ของเขาบ่
ของไทยเพิ่นปลูกครับหน้าปลูก
หรือของเรา คนนาเขาปลูก
แปลงนี้มันเป็นแปลงเดียวกัน เพิ่นแบ่ง
โอ้ มันแบ่งกัน
ยายเพิ่นแบ่งให้
สวนยางทั้งนั้น
แม่กับน้อง
แม่กับน้องทั้งพุ่นกับแม่นบ่ทั้งผู้
และอันนั้น สองพันหนึ่งผมอีกฝั่งแค่ร้อย
เออ
ร้อยห้าสิบต้น
โอ้
อันนี้ที่ทำที่ทำนา
อ้อมมาตัวนี้แหละ อืมอืม
ต้นนั้นก็ออกดีอยู่เลย
อืม ออกดีฝั่งนั้นนะ
ครับ สูสีกัน
สูสีกัน
ดีกว่าหน้าบ้าน
ดีกว่าหน้าบ้านหน้าบ้านมันต่ำแพง
ครับ
สุดยอดเลย อันนี้อันนี้หกร้อยหรือสองหาหนึ่งต้นทั้งนี้
ของฝั่งของเพื่อนค่ะหกร้อยครับ
หกร้อย อืม
มันมีอย่างหรอกอาจารย์
เขาไม่ได้บำรุงแค่ตัวนี่แหล้ว
อืมเพิ่นถือยาเร่งหลาย
อืม เข้าใจเลย
สมัย สมัย โลละสิบเจ็ดสิบแปดบาท
เร่งเหรอดิบยาเร่งไป
อืม
เบิ่งข้ามไปเบิ่งฟังพุ่นเลย
เพิ่นกรีดนะเพิ่นกรีด
เพิ่นกรีดเองหรือให้คนกรีด
แล้วคนกรีด
โอ้ให้คนกรีดตอนนี้ โอ้
เพิ่นเป็น แม่ค้า
ฮะ
เพิ่นเป็นแม่ค้าเพิ่นบ่มีเวลา
บ่มีเวลาเนาะอืมอืม ถ้าโดนยาเร่งหลายมันก็บ่ไหว
ครับ
ยาเร่งนี่คือยาโดบ กินเยอะมันก็น็อก แต่ก็โอ้ไม่อยากจะพูดขายดีเหลือเกิน
ขายดีมันทันใจ
มันทำใจเกษตรกรก็ไม่เป็นไร
ถ้าถ้าเกิดว่า มันบ่ออกแบบนี้ผมหยุดไปแล้ว มันออกแบบที่เราบ่บ่ยาเร่งบ่บ่บ่เกี่ยวอะนะ
<laughs> โอ้ ย อืม ยาเร่งเขามันหน้าหนาวมันก็ไม่ออกแล้วพวกใช้ยาเร่ง
ครับ
อันนี้มีอย่างวันที่สิบเจ็ดมีนาหกแปดวันนี้นะ คุณนะถ้วย สองจุดห้าลิตรมือมือผม เลือดไหล ตามอาจารย์ต้นมาถ้าใครอยากได้ผลผลิต ซื้อไปใช้นี่แหละได้ความรู้ด้วย เป็น เอฟซีอาจารย์ต้นก็ฮะ
อาจารย์ มันก็ออกคือกันเต็มคือกัน
เออพุ่นนะ ถ้วยสองจุดห้าลิตรถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่
ต้นเล็กๆนี่ก็มันไม่ได้กรีดก็ตัดทิ้งก็ได้เนาะ
ผมก็ว่าอยู่
เออมัน
จะมากรีดก่อน กรีดให้เขาเบิดน้ำยางน้ำยางก่อน
<laughs>
ค่อยตัด
ค่อยตัดบ่
ครับ อีกครึ่งลำต้นไปเลยเนาะ
โอ้อันนี้นี่สงสัยจะทั่วแล้วนี่เนาะ
ทั่วอาจารย์ทั่ว
โอ้ ทั่วทั่วทั่ว บ่เปลืองบ่เปลือง โอ้จัดการ
เอาเบิดเลยบ่
เบิดเลยแหละกระเทือนแล้ว ทามืออื่นก็ได้บางทีว่างๆผมเราไม่ได้ทิ่มดอก
บ่มีเสียเนาะ
บ่มีเสีย
บ่มีเบิดอายุบ่
แห้งเก็บไว้โดนแห้งดี
น้ำมักก็บ่เป็นหยังเนาะ
ของของมักของดองเนาะฟังนะ <laughs> แห้งเก็บไว้โดนแห้งแซ่บ แห้งนัว โอ้บ่เปลืองบ่เปลือง บ่เมื่อยพร้อม บ่เมื่อยแบกความเราทางพลาดเนาะ
ครับ
เอาเอาสายทาเข้าใจแล้วผู้เฒ่าสังเรียกร้องมันหลายเหลือเกิน คนแก่นั่นแหละแบกไม่ไหวแบกไม่ไหว เอฟ ซี อายุเจ็ดสิบแปดสิบ เอฟ ซี ของอาจารย์นี้แปดสิบห้าได้ผู้หนึ่งที่ใส่อยู่นะ
ที่ดังบ่
โอ้ย เอ็น เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองนะ เพิ่นก็สิเอาไปแบบนั้นนั่นละเพิ่นอยากได้ทานนั่นละก็เลยเฮ็ดสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่นผู้เดียวนะ แปดสิบห้าปีลูกก็เป็นครูเป็นผอ.ไปแล้วให้ยังอยากกรีดยางอยู่ จักเราฟังนำอยู่บ่ <laughs> เออ
ดี ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆเลย เนาะ
เออ
ชีวิตเราสิบ่เงียบเหงาเลย
บ่เงียบเหงา
มีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอด
อืม
แต่ว่าช่วงของหน้าฝนบ่ต้องกรีด
อืม
มันหยอดเอาเก็บบ่ทัน
แม่น ส่งลูกเรียนจบเบิดก็ ไม่ลูกก็บ่แม่นเรียนจบจะมีหลานพุ่นแหล้ว เราให้ยังกรีดยางอยู่เพิ่นมัก สุดยอดสุดยอด ไปคลิปต่อไปดีกว่า